ต่อจากนี้ไป ก็จะเป็นเวลาที่ทุกท่านได้ หลับตาอย่างสบายๆหรือใช้พื้นที่ ในใจของเราในช่วงนี้เนี่ยให้มี สิ่งเดียว นึกเรื่องเดียวทำเรื่องเดียว การภาวนาก็คือการทำภาวนาก็คือ การที่เรานำใจของเรามาอยู่กับเนื้อกับตัว ให้ใจของเราคุ้นเคยกับการน้อมจิตมาไว้ในตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องสังเกตในช่วงเวลาที่ใจพร้อม เมื่อใจของเราพร้อม จึงค่อยน้อมมาไว้ที่ตัว ต้องรอให้ใจพร้อมก่อนนะ ส่วนวิธีที่จะทำให้ใจของเรานั้นพร้อมก็คือ การปรับร่างกายของเราให้ผ่อนคลาย แล้วก็ปรับจิตใจของเราให้สบาย ต่อจากนี้ไปเราจะได้สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็หลับตาเบาๆ แล้วก็ผ่อนคลายลมหายใจของเรา อย่างสบายๆ สูดลมหายใจของเราให้รู้สึก ไปทั้งเนื้อทั้งตัว ขณะ ปล่อยลมหายใจออกก็มีความรู้สึกว่า เราได้สลัด ความตึงเครียด ความกังวลใจ ความรำคาญใจอะไรต่างๆนานา ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อยู่อย่างสบายสบาย จากนั้นก็ให้ลมหายใจของเราเป็นไปตามปกตินะถ้าเราผ่อนคลายเรียบร้อย แล้วก็มาสำรวจตรวจสอบร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองข้าง ไปจนกระทั่งถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายสบาย ต่อจากนี้ไปเราจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้ง ซึ่งเราสังเกตหัวไหล่ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ลำตัวหน้าอกหลัง ท้อง เรื่อยไปจนกระทั่งถึงขา แข้ง เท้าปลายเท้า ค่อยๆขยับ ค่อยๆปรับ ให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย สำหรับท่านใดที่ต้องขับรถ เดินทาง นะฮะ แล้วก็ทำภารกิจอะไรต่างๆนานาให้ ให้ตรึกให้นึกถึงสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับใจได้ง่าย ให้ใจนั้นรวมเป็นหนึ่งอยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราจะนึกมาเป็นกรรมฐาน หรือถ้าหากว่าเราสะดวกเราก็ทำตามไป แม้ว่าตาเราจะมองดู กายเราจะทำโน่นทำนี่ไป แต่ใจของเรานั้นน้อม เข้ามาตั้งไว้ในกลางกาย หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้สึกไปจนถึงลมหายใจที่ เข้าไปสัมผัสที่กลางตัว ลมหายใจที่เราได้เข้าไปสัมผัสที่กลางตัว เรารู้สึกอย่างไร เราก็นำใจมาไว้ตรงนั้น อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ แบบหลวมๆไปก่อน รักษาสติของเรา นิ่งๆ น้อยๆ เบาๆ ประคับประคอง ไม่ว่าจะเดินเหิน ทำหน้าที่การงาน หรือใช้เวลานี้ในการ หยุดนิ่ง ให้ใจของเราอยู่นิ่งๆ รักษาใจของเราไว้ที่กลางกายนั่นแหละ เป็นฐานที่ตั้งของใจ ในเบื้องต้นเราก็ นึกสุ่มๆเอาไว้ก่อน ให้ใจของเราอยู่นิ่งๆตรงนี้ ให้ใจปล่อยวางไว้ตรงนี้ แม้จะอยู่ คนเดียว ถึงจะโดดเดี่ยว แต่ใจที่อยู่กับความว่าง เราจะสัมผัสถึงความว่างเปล่าที่อยู่ในกลางกาย เป็นกายที่ปราศจากอวัยวะ ทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตคนเราก็มีแต่แค่กายกับใจเท่านั้นเอง ซึ่งใจอาจจะซับซ้อน แต่กายกับใจก็ ประกอบกันขึ้นมาทำให้เป็น เป็นมนุษย์เป็นกายเป็นตัวตนของเรา ถ้าว่าใครใจพร้อม เราก็น้อมใจมาไว้ในกลางกายได้อย่างง่ายๆ แต่ว่าถ้ายังรู้สึก ไม่สบายเต็มสัดเต็มส่วน เราอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ อาจจะต้อง เซตซีโร่ หรือว่าย้อนกลับไป จุดเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ สเต็ปที่ศูนย์ก็คือหลับตาใหม่ หรี่ตาหลับตาครึ่งลูกเบาๆ ไม่บีบหัวตาไม่กดลูกในตา สูดลมหายใจผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ให้กายทุกๆส่วนนั้นรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบาย เรื่อยมาจนกระทั่งถึง การสัมผัส ลมหายใจที่เข้าออก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ เมื่อเราสัมผัสดู สังเกต พิจารณา ให้ใจของเราอยู่ในสภาวะในการ ที่จะพิจารณาลม แล้วก็ทำใจเรานิ่งๆ สำหรับท่านที่ใจพร้อม พร้อมที่จะนึกถึงหยดน้ำค้างใสๆ ที่ปลายยอดหญ้า นึกถึงหยดน้ำค้างใสๆ ที่ปลายยอดหญ้า รักษาใจของเรานิ่งๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุ้งซ่าน อารมณ์หรือสภาวะอะไรใดๆก็ตาม เราก็ปล่อยผ่าน อารมณ์และก็สภาวะนั้น โดยไม่ต้องไปรู้สึกร่วม ไม่ต้องไปกังวล ปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้มันดับไป ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ประคองใจให้แยกส่วนออกมาจากความฟุ้ง ให้อยู่กับใจของเราอยู่กับตัวของเรา แล้วก็นิ่งๆ ทำใจของเราโล่งๆ ทำใจของเราโปร่งๆ อยู่กับความรู้สึกนิ่ง ว่าง ไม่ใส่ใจสนใจเรื่องราวภายนอกอื่นใดเลย รักษาใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวของเรา รักษาใจที่เบาสบาย ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง ดำรงสภาวะของความหยุดนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เพราะว่าใจที่ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้ง ใจที่ปราศจากความคิดความเครียดความกังวลนั้น เป็นใจที่มีพลัง ใจที่หยุดเป็นตัวสำเร็จ จะสำเร็จความเป็นพระอริยเจ้า ก็จะต้องมีใจที่หยุดเป็นจุดเริ่มต้นให้ได้ก่อน รักษาใจของเรานิ่งๆ ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง เจริญสติ ความระลึกรู้อย่างเบาๆ ความรู้สึกเหมือนกับ บางเบาประมาณ ขนนกที่ลอยอยู่บน ผิวน้ำ หรือว่าขนนกที่ฟ่องเบา ลอยอยู่กลางอวกาศ อุปมาเหมือนการรักษาใจ การดึงใจมาหยุดมานิ่งก็ประมาณนั้น ให้มีความรู้สึกเบาๆ โดยใช้มโนสำนึกลึกๆ ประคับประคอง ใครถนัดที่จะประคับประคองภาพนิมิต เป็นหยดน้ำใสๆ แล้วก็จะทำภารกิจต่างๆไปด้วย แล้วก็นึกถึงหยดน้ำใสๆไปด้วย ไว้ที่กลางกาย แล้วก็ทำภารกิจของเราในช่วงเช้าไป หรือถ้าหากใครพอจะมีเวลาก็หลับตาของเรานิ่งๆ จะนั่งบนอาสนะบนเตียงตั่ง หรือจะอยู่ต่อหน้าบรรยากาศธรรมชาติ สดชื่น สบายๆ เราก็อยู่ตรงนั้น หยุดนิ่งตรงนั้น ทำใจของเราให้เบาสบายอยู่ตรงนี้ กับเนื้อกับตัว ไม่เอาใจไปวอกแวกในที่อื่น และให้ยืนยันมั่นคงอยู่ที่กลางกาย จะหลับตาลืมตาเดินไปไหน ทำกิจกรรมอันใด จะวิ่งจะรับประทานอาหาร จะขับรถ ทำความสะอาด ทำการทำงานอะไรทั้งสิ้น ให้เรามีสำนึกลึกๆ ระลึกถึงความเย็น ความสบายอยู่ภายในตัวของเราไปได้ตลอด หรือถ้าหากจะกลัวว่าใจของเราจะลืมเลือนความรู้สึกที่ แผ่วเบาอย่างนี้ ง่ายเกินไป ก็อาจจะระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย ที่เราเคารพเลื่อมใส หรือจะนึกถึงชีวิตของเราที่ เหมือนกับหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า เป็นชีวิตที่สั้น เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ อยู่กับความนิ่งๆให้ได้สักหกสิบวินาที โดยที่ปราศจากความคิดความเครียดความกังวลทุกสิ่ง จากนี้ไปเราจะได้ขยาย ความสงบนิ่งจากภายในไปสู่ ผู้คนรอบตัว เป็นความสงบ เป็นความเมตตาปรารถนาดี ต่อสรรพสิ่ง สรรพชีวิต ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขปราศจากความทุกข์ยากลำบาก ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย พ้นจากเวร พ้นจากแรงอาฆาตพยาบาท ขอให้อโหสิกรรม งดโทษอดโทษ ให้อภัย แก่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ถือโทษโกรธเคืองติดตามไปเป็นบาปอกุศล ในภพชาติเบื้องหน้า จากนั้นเราก็ใช้เวลานี้ในการอธิษฐานจิตของเรา ช่วงเวลาที่ใจกำลังโล่งๆตั้งความปรารถนาอะไรดีๆในชีวิต ที่จะเป็นไปเพื่อความสุขความสำเร็จ ในชีวิตหน้าที่ธุรกิจการงาน ครอบครัว บริษัทบริวารทีมงาน อนาคต เราต้องใช้ศักยภาพของใจตรงนี้ให้เป็น ใจของเราจะเต็มเปี่ยม จะมีพลังอานุภาพก็ตอนที่ ใจเราว่าง ปราศจากความคิดนี่แหละ ยิ่งเข้าไปถึงความว่างที่ลึกซึ้งขนาดใดก็ตาม ใจก็จะมีอานุภาพมาก มากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเมื่อใจเนี่ยเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าเรามานึกมาคิดมาตั้งความปรารถนา ในตอนท้าย ท่ามกลางใจที่ ว่างเปล่า ที่สงบ ความปรารถนาดีๆ ที่เราตั้งใจจะบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งบรรลุธรรม ก็จะประสบความสำเร็จ แม้ ความตั้งใจ ที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ ได้อย่างมีความสุข ความสำเร็จ ความสมปรารถนา ก็จะได้ดังปรารถนาเรา เพราะว่าใจนั้นเป็นธาตุสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ หากทำซ้ำๆ ใจก็จะผลิตความสำเร็จนั้นออกมาให้กลายเป็นความจริงได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้อง ฝึกใจแล้วก็ทดลอง ทดลองทำดู สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะรายการพระไตรปิฎกยามเช้าวันนี้ขอเจริญพรเจริญสุขทุกๆท่านนะ